โอ้โห ลูกนี้นะครับเพื่อนๆยาวกว่าคืบอีกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะ พามาดูมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับไปไหนไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่งจะเห็นแสงแดด ครั้งแรกนะครับ ในรอบสี่วันนะครับผม นี่นะครับเพิ่งจะเห็นแสงแดดในรอบสี่วันนะครับ อันนี้เข้าปีที่สามแล้วครับแต่ว่า ออกลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับน้ำจาก สาด้านบนนะครับซึมลงมามันก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้ว ออกลูกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันจะกลัวตายนะครับเพราะว่าน้ำน้ำมันซึมเข้ามาตลอดเวลานะครับ นี่นะครับ ก็โตช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็ รกหน่อยนะครับก็ ภาคต้นมะพร้าว จะสูงมากนะครับสูงเกือบต้นมะพร้าวเลยนะครับ ปลูกไว้สี่ต้นนะครับผม นี่ก็มีลูกอยู่นะครับแต่ว่าลูกไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่ได้ ดูแลรักษาเท่าไหร่ นี่นะครับ เพราะต้นนี้มันก็เหมือนจะตายนะครับแรกๆก็เหมือนจะตาย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำก็ไหลลงมาเช่นกันนะครับก็ แต่ว่าก็ยังดีกว่าต้นเมื่อกี้นะครับก็ เก็บไปแล้วนะครับเก็บลูกไปแล้วนะครับออกค่อนข้างเยอะนะครับ เอาไปดองนะครับ เป็นมะขามดองนะครับ ก็ อร่อยดีครับผม ไปดูต้นที่สามกัน อ่ะอันนี้เป็นต้นที่สามนะครับต้นค่อนข้างโตนะครับ โน่นเลยครับสูง สูงขึ้นโน่นเลยครับ ตรงนี้ ติดลูกอยู่บ้างนะครับ นี่นะครับยังมีลูกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับผม ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่สี่นะครับ อันนี้มะนาวนะครับช่วงนี้มะนาวถูกนะครับจะร่วงเต็มอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ช่วงมะนาวถูกนะครับ ก็จะเป็นธรรมดาของ ฤดูกาลนะครับ คนปลูกมะนาวก็ต้องทำใจไปนะครับ ช่วงแพงก็ไม่เท่าไหร่ครับผม แต่ว่าช่วงถูกนี้ก็ขายไม่ได้นะครับ ก็ร่วงทิ้งอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นต้นสุดท้ายนะครับ ต้นที่สี่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ ซึ่งน้ำไม่ได้ท่วมเหมือนกับต้นอื่นๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สูงพอๆกับต้นมะพร้าวต้นนี้เลยนะครับ นี่พอๆกันเลย สูงเท่าหลังคาบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็ ยังออกลูกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเก็บไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาใหม่อีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่นะครับ เป็นคืบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็ ปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับ แต่ว่าเริ่มออกลูกตั้งแต่ปีที่สองแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับ ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับมาดูก่อน ดูนะครับ ยาวยิ่งกว่าคืบอีก นี่นะครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับ ใหญ่มาก นี่ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พอที่จะ ไปดองนะครับ เพราะว่ามันยังแฟบอยู่นะครับ ยังไม่ตึงนะครับ นี่ครับ ดูต้นสกอนนะครับ ต้นสามปีนะครับผม โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับ ต้นสามปีนะครับ ถ้าบำรุงหน่อยๆนี้ก็น่าจะออกลูกเยอะนะครับ นี่ครับ ดูกิ่งนี้นะครับ นี่ครับ ขามเปรี้ยวยักษ์ครับผม ซื้อมาสี่ต้นนะครับ เอาเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวขายไม่ได้ ถ้าเราเอามาแต่พอดีนะครับ เอามาแต่พอดี เราก็สามารถทำ มะขามดอง ไปขายให้เด็กๆที่โรงเรียนได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นมะขามเปียกก็ คนก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเปรี้ยวเปรี้ยวแหลมๆนะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ เพื่อนๆ คนไหนที่ปลูกมะขามเปรี้ยวยักษ์นี่ก็ได้ผลไวนะครับ สามารถเอาไปดองได้นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้ครับ สวัสดีครับ